บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ ฝันสูงหลาย มันก็แทบสิเป็นไปบ่ได้เลย เป็นไทบ้าน อยู่ง่ายกินง่าย บ่เดือดร้อนไผแบบนี้ล่ะ ฮอดยามเฮ็ดนา บักเคนบักอาด บักเซียงพิน กับบักแฟนตา มันก็ซอยกันลงไร่ลงนา เฮ็ดนาซอยกัน ก็พอมีกันอยู่ส่ำนี้ ผู้บ่าวไทบ้านอีหลีแต่ละคน